สวัสดีครับพบกันนะครับกับช่องบางสัน Channel นะครับเป็นช่องใหม่นะครับวันนี้เข้าเรื่องวันนี้มีสองเรื่องที่จะพูดนะครับ วันนี้ มีการประชุมพรรคพลังประชารัฐนะครับผมชอบใจสสศิระมากเลยวันนี้ผมไม่เคย ชอบท่านมาก่อนวันนี้ผมชอบมากท่านศิระนะครับ ยื่นข้อเสนอเอ้ยยื่นยื่นยื่นข้อเสนอก็ว่าได้นะครับว่าให้ กรรมการพรรคนะครับ คุณสมบัติยื่นคุณสมบัตินะครับอีกเพิ่มอีกหนึ่งข้อว่ากรรมการพรรคต้องไม่เกี่ยวกับยาเสพติด ชอบมากครับ แล้วบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยท่านศิระจงใจมีปัญหาอะไรกับท่านธรรมนัสหรือเปล่าถึงเสนอ ข้อนี้ไปว่ากรรมไอกรรมการพรรคต้องไม่เกี่ยวกับยาเสพติด ผมโดยส่วนตัวผมก็ดู ข่าวการเมืองมาตลอดนะครับผมก็เห็นท่านธรรมนัสพูดชัดเจนนะครับว่า มันไม่ใช่ยาเสพติด มันคือแป้งนะครับถ้า ท่านใดนะครับไปเข้าใจผิดว่าสมมติว่าเรื่องที่ ท่านสสศิระนะครับที่ยื่นข้อนี้เข้าไปนะครับว่ากรรม กรรมการพรรคต้องไม่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ดีครับข้อนี้ดีมากเลยครับแต่ถ้าบางคนบอกว่าเฮ้ยสสศิระท่านมีปัญหาอะไรกับ ท่านธรรมนัสหรือเปล่าส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันครับเพราะท่านคงรักกันดีครับเพราะว่าท่านเป็นสสกับรัฐมนตรีในพรรคพลังประชารัฐด้วยกันใช่ไหมครับและเป็นฝ่ายรัฐบาลเพราะ ผมดู ข่าวหลายช่องครับพูดชัดเจนครับท่านธรรมนัสพูดชัดเจนว่ามันไม่ใช่ยาเสพติดครับมันคือแป้งนะครับเข้าใจตรงกันนะครับแป้งมันนะ และมีอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้ที่ไม่พูดไม่ได้ครับเกี่ยวกับตัวผมโดยตรง เกี่ยวกับเงิน ห้าพัน บาท วันนี้เข้าสู่ทะยานเดือนที่สาม ที่รัฐบาลนะครับแจกคนกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่มาจากเราไม่ทิ้งกันนะครับ เข้าเดือนที่สามแล้ว ท่านแจกเดือนที่สามแล้ว แต่ผม ยังไม่รู้ว่าจะได้สิทธิ์หรือเปล่าผมเป็นหนึ่งในล้านเจ็ดนะครับที่โดนตัดสิทธิ์ หรืออาจจะมีเพราะเลขที่บัตรประชาชนบ้างไม่ตรงบ้างละ นู่นนี่นั่นบ้างละแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ระบบท่านนะครับระบบ ระบบงานนะครับว่ามันน่าจะ error อะไรหรือเปล่า ที่ไม่น่าจะเกี่ยวกับเลขบัตรประชาชนไม่ตรงนะครับเพราะผมมองว่าผมลงเลขบัตรประชาชนอะไรเนี่ยครบถ้วนและตรงแน่นอนครับส่วนตัวผมผมมั่นใจครับผมมีอาชีพขับรถตู้ แต่ผมไม่ได้สิทธิ์และตอนนี้ผม อยู่ในล้านเจ็ด และผมก็ได้ยื่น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 เรื่องกับทางธนาคารออมสินไปด้วยอีกรอบหนึ่ง ที่ไปกรอกเอกสารนะครับผมก็ยื่นไปแล้วและผมคิดว่าผมอยู่ในล้านเจ็ดที่โดนตัดสิทธิ์ตอนนี้นะครับ ในกลุ่มล้านเจ็ดที่โดนตัดสิทธิ์ ตัดสิทธิ์ตอนแรกเหลืออยู่ สามแสนเจ็ด สามแสนแปด ประมาณนี้ครับและตอนนี้เขาตัดมาเหลือ สามแสนสอง สามแสนสอง นะครับผมอยู่ในล้านเจ็ดซึ่ง ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเป็นหนึ่งใน สามแสนสอง หรือเปล่า ทั้งๆที่ คุณไม่ได้ตรวจสอบล้านเจ็ดคุณตรวจสอบเขาได้ดีดิว่าเขาเป็นอะไรแต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณเอาหลักเกณฑ์ไหนมาตรวจสอบตัดตอนนี้คุณบอกว่าลงทะเบียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรหรือเปล่าตอนนี้คุณตัดเหลือ สามแสนสอง ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเป็นหนึ่งใน สามแสนสอง หรือเปล่า แต่มีพลิกกว่านั้นครับ มีประกาศบอกว่ามีเงินให้กับกลุ่ม สามแสนสอง เนี่ยครับ เก้าร้อยกว่าล้านหรือเก้าร้อยล้านเนี่ยครับประมาณนี้ผมเฉลี่ยออกมาแล้วจาก สามแสนสอง จะตกอยู่ประมาณคนละ สามพัน สามพัน ครับผมเป็นคนกลุ่มแรกครับซึ่ง ผมไม่ได้ผิดอะไรด้วยไม่รู้เกี่ยวกับระบบท่านเองหรือเปล่า ที่จะต้องจ่าย ห้าพัน กับผมสามเดือนคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่ตอนนี้ผมอยู่ผมต้องมาลุ้นว่าผมเป็นกลุ่มล้านเจ็ดผมจะอยู่ใน สามแสนสอง หรือเปล่าพอผมอยู่ใน สามแสนสอง ปุ๊บ ผมต้องมาลุ้นว่าผมจะได้เงินเมื่อไหร่ อ่ะเงินเมื่อไหร่และได้เท่าไหร่ที่รู้ๆคือตอนเนี้ย ได้ สามพัน ซึ่ง ผมต้องมานั่งมองครับวันนี้คนอื่นเขารับเดือนที่สามกัน เป็นคนละ หมื่นห้าพัน แต่ของผม ซึ่งอยู่ในล้านเจ็ดเนี่ย ที่ลดลงมา สามแสนสอง ผมต้องมาลดมามาลุ้น ว่าอยู่ใน สามแสนสอง ไหมถ้าอยู่ใน สามแสนสอง มาลุ้นว่าจะได้เงินเมื่อไหร่ และตอนนี้คุณเคาะออกมาว่ามีเงินเก้าร้อยกว่าล้านซึ่งเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ สามพัน บาท ผมก็เดือดร้อนเหมือนคนอื่นเขาเลยครับแต่หนึ่งเงินได้ช้ากว่าเพื่อน สองนะตอนนี้ยังไม่รู้เมื่อไหร่สาม ได้คนละ สามพัน เพราะคนอื่นได้คนละ หมื่นห้าพัน เพราะตอนนี้ แถลงออกมาแล้วว่า มีเงินให้แค่เก้า ร้อย ล้าน เฉลี่ยออกมาจาก สามแสนสอง เหลืออยู่ประมาณคนละ สามพัน คุณกู้มา หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทคุณบอกจะเอามาช่วยคนที่ผู้ได้ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เงินยังไม่หมดหนึ่งล้านล้านเลยครับ ท่านเจียดงบเนี้ยที่ท่านบอกว่าท่านจะเอามาช่วยประชาชนเนี่ย ไปเป็นงบประมาณของนู่นของนี่ของนั่นท่านช่วยคนนะครับช่วยคนที่มันลำบากเนี่ยก่อนที่จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจเศรษฐกิจมันดีคนดี ขอให้คนได้กินอิ่มก่อนนะครับ คนให้มีกำลังเถอะครับวันนี้ พวกผมเนี่ยครับ ยังไม่ได้อะไรเลยครับท่านเห็นใจบ้างเถอะ ให้เจียดงบที่ท่านบอกว่าไอ้กู้มาหนึ่งล้านล้านเนี่ยเอามาให้ประชาชนให้หมดสิหนึ่งล้านล้านเนี่ยที่บอกว่ามาช่วยโควิดเนี่ยสุดท้าย ก็ไปกระตุ้นเศรษฐกิจอีก กระตุ้นเศรษฐกิจผมไม่ได้ตังค์นะครับ คนมีกระตังนะครับ เจ้าของโรงแรมนะครับ เจ้าของห้างนะครับ อย่างผมเนี่ยผมไม่ได้นะครับ เอามาจ่ายให้พวกผมเหรอครับ คนละห้าพัน สามเดือนหมื่นห้าให้ได้เหมือนกับคนอื่นที่เขาได้สิครับ ให้ได้เหมือนกับคนอื่นที่เขาได้ คนอื่นผมเป็นคนกลุ่มแรกที่ลงทะเบียน แต่วันนี้ผมต้องมาลุ้นว่าผมจะอยู่ใน สามแสนสอง ไหม และจะได้เมื่อไหร่ และจะได้เท่าไหร่ ที่รู้บอกเหลือเก้าร้อยล้านก็ตกคนละ สามพัน กว่าผมจะได้ไม่รู้เดือนไหน ถ้าผมอยู่ใน สามแสนสอง และผมจะต้องอดหรือต้องรอต้องอะไร คุณไม่ได้เห็นใจประชาชนครับ คุณปล่อยให้ประชาชนดิ้นรนโควิด ตั้งแต่มาแรกๆถึงเนี้ยก็ประมาณ สามสี่ เดือนละ คุณยังหาข้อยุติไม่ได้ การจ่ายเงินไม่ครบหมดทุกคน สามเดือนรัฐบาลคุณทำอะไรอยู่ครับ คุณเห็นไหมครับ ทุกวันเนี้ยประชาชนนะครับ ยังไปยืนรอเอาข้าวกล่อง ยังไปยืนรอเอาบัตรคิว ยังไปยืนรอรับของบริจาค คุณเห็นไหมครับ ประชาชนเขายังลำบาก ประชาชนเขายังลำบากครับ อย่างคนที่เขาไม่มีนะครับ ที่เขานอนตามสวนลุมนะครับ ตามสนามหลวงนะครับ คลองหลวงคลองหลอดนะครับ หรือว่าเป็นข่าวแรกๆ ท่านก็โอ้โหกระตือรือร้น พอเงียบปุ๊บ ท่านก็กูก็มุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาทำงบประมาณของกูละ เออ ผมเข้าใจครับประเทศชาติต้องเจริญ ประเทศชาติต้องเดินหน้าต่อไป แต่ประชาชนครับ ท่านก็ต้องเห็นใจด้วย เวลาท่านมาหาเสียง ท่านตั้งพรรค ท่านเดินหาประชาชน แต่ตอนเนี้ยประชาชนเดินหาท่านแล้ว ท่านไม่ได้เป็นเหมือนตอนที่ท่านมาหาเสียงแล้ว คลิปนี้นะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบ ใครที่อยากให้กำลังใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์อะไรมาก็ได้นะครับ ช่อง Bung Channel นี้เป็นช่องใหม่นะครับ อยู่บ้านสามเดือนครับ ไม่มีอะไรทำก็เลยลองอัดคลิปวิดีโอหรือทำตามช่อง YouTube ดู เผื่อจะดี เผื่อจะระบายอะไรได้บ้างครับ ต่างเติงอะไรก็ไม่ค่อยมีครับ ตัวนี้ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวครับ ยูทูบเบอร์คนอื่นใช้เครื่องตัดต่อใช้มงผมโทรศัพท์เครื่องเดียว ไม่มีไมค์ไม่มีไวเลสไม่มีอะไรแล้วครับ ตอนนี้เอากระท่อนกระแท่นอย่างนี้ไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ